7 ความเชื่อผิดๆเรื่องเพศที่หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมจะมาพูดถึงเรื่อง 7 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศที่หลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจกันผิดอยู่นะคะ บางเรื่องเนี่ยทุกคนก็แบบเฮ้ยจริงเหรอเพราะว่าความเชื่อนี้นะคะเราเชื่อกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแต่ที่จริงอ่ะมันผิดหมดเลยทุกคน มาดูกันว่ามีเรื่องไหนบ้างนะคะที่คุณเคยมีความเชื่อแบบนี้อยู่แล้วความจริงคืออะไรไปรับชมกันเลยค่ะ ข้อ 1 ผู้หญิงไม่มีทางท้องถ้าเป็นครั้งแรก ยังมีคนมีความเชื่อแบบนี้อยู่อีกเหรอคะนี่เป็นความเชื่อที่อันตรายมากเลยนะคะเพราะบางคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าครั้งแรกจะปลอดภัยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่นะคะมันอยู่ที่การตกไข่ของผู้หญิงค่ะผู้หญิงบางคนนะยังนับไม่เป็นเลยนะคะว่าจะตกไข่ช่วงเวลาไหนเพราะว่าหลังจากที่มีประจำเดือนแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาตกไข่นะคะ อย่างเช่นนับหน้า7หลัง7เนี่ยบางคนก็ยังนับไม่เป็นใช่ไหมคะทีนี้พอหลังจากมีประจำเดือนเนี่ยหลัง7เนี่ยก็คือนับจากวันที่มีประจำเดือนมา7วันนะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่ปลอดภัยแล้วก็จะเป็นช่วงตกไข่นะคะซึ่งบางคนนับผิดพลาดนะคะคนที่นับผิดพลาดอย่างเงี้ยมีเกิน 50% นะคะที่ท้อง อันนี้หลายๆคนก็ยังไม่ทราบนะคะสรุปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งไหนๆก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีการป้องกันเนี่ยผู้หญิงสามารถท้องได้เสมอค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นควรป้องกันกันไว้นะคะ ข้อ 2 ถ้าหลังนอกไม่มีวันท้อง ความเชื่อนี้นะคะบีมก็เมื่อสมัยวัยรุ่นเนี่ยบีมก็เชื่อนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีความคิดแบบนี้นะคะว่าถ้าหลังข้างนอกเนี่ยไม่มีวันท้องนะคะจากการที่บีมทำช่องนี้แล้วบีมก็ไปศึกษาข้อมูลมาเพิ่มเติมเนี่ย ทำให้รับรู้ได้ว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะหลังนอกไม่ท้องนะคะเป็นความเชื่อที่ผิดผิดผิดนะคะทุกคนมาฟังกันนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงก่อนที่จะถึงจุดสุดยอดเนี่ยนะคะผู้ชายเนี่ยจะมีน้ำหล่อลื่นออกมาใช่ไหมคะที่หัวนะคะแล้วก็ในน้ำหล่อลื่นนั้น อาจจะมีอสุจิปะปนมาด้วยนะคะทุกครั้งที่คุณเสียบเข้าไปนะคะถ้าคุณไม่ใช้ถุงยางนะคะถ้าคุณไม่ได้ใส่ถุงยางแล้วคุณเสียบเข้าไปปุ๊บนะแล้วหัวคุณมีน้ำหล่อลื่นแล้วนะคะอสุจิสามารถเล็ดลอดออกมาได้นะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีอสุจิบางตัวที่แข็งแรงนะคะสามารถว่ายหรือลอดเข้าไปได้นะคะแล้วก็ทำให้ สามารถเกิดการตั้งครรภ์ได้นะคะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อผิดๆนั่นแหละค่ะที่ว่าหลังนอกอาจจะไม่ท้องมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะพลาดท้องได้เยอะมากนะคะจากข้อมูลที่บีมไปหามานะคะแล้วก็หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นชุมชนพันทิปชุมชน ในกลุ่ม Facebook ทั้งหลายแหละนะคะก็ มาบอกเล่ากันนะคะว่าโอ๊ย บอกคิดว่าไม่ท้องไม่ท้องก็คือแบบสรุปท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังตัวกันไว้ดีนะคะทางที่ดีก็ใส่ถุงยางดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบุตร ข้อ 3 ขนาดน้องชายมีผลต่อความสุขของผู้หญิง ความเชื่อนี้นะคะ ถูกปลูกฝังจากสื่อค่ะ ใครที่ไปดูตามเว็บพรหับอะไรทั้งหลายแหละนะคะ ก็เข้าใจว่า ขนาดนะคะ ยิ่งใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะยิ่งเสียวนะคะ จะยิ่งมันแล้วก็จะทำให้แบบว่า เสร็จสมอารมณ์หมายผู้หญิงมีความสุขนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปมันก็จะเจ็บนะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของแล้วผู้หญิงเนี่ย ถ้าเกิดว่า จริงๆเรื่องของใหญ่ยาวเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นเข้าไปคือจุด เสียวของผู้หญิงนะคะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ปากมดลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยาวไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้หญิงเสียวได้นะคะ แต่ว่าจุด บีมทำคลิปจุดเสียวของผู้หญิงนะคะ ประมาณ 5 จุดนะ ไปแล้วนะคะแต่บีมทิ้งไว้ให้นะคะ ที่นี่นะคะ จิ้มไปดูได้นะคะ ก็คือมันจะมีจุดภายนอกด้วยนะคะ อย่างเช่น clitoris เนี่ยเป็นจุดแรกเลยนะคะ ที่จะทำให้ผู้หญิงเสียวก่อนที่คุณจะแทงเข้าไปนะ คุณใช้ลิ้นไปวนๆๆอยู่ที่ clitoris เนี่ยมันก็เสียวได้เช่นกัน หรือว่าคนที่ใช้นิ้วนะคะทำไมผู้หญิงช่วยตัวเอง นิ้วก็ออกจะเล็กอย่างเงี้ยช่วยตัวเองทำไมเสร็จได้อะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของขนาดใช่ไหมคะ ไม่งั้นผู้หญิงที่ช่วยตัวเองก็ไม่มีใครเสร็จสักคนใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าขนาดมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ ผู้หญิงชอบในเรื่องของการเล้าโลมการทำให้มีความสุข อย่างเช่น การกอดการจูบการเล้าโลม หลายๆจุดรวมกันนะคะ แล้วก็ มันก็ทำให้ผู้หญิงมีความสุขนะคะ แล้วก็ ถ้าคนที่ทำเป็นไม่จำเป็นต้องใหญ่นะคะ ก็ทำให้ผู้หญิงเสร็จได้เช่นกันค่ะทุกคน ก็ผู้ชายที่ ไม่ใหญ่ไม่ยาวนะคะ ก็เน้นเล้าโลมนะคะ เน้นท่าทางอันนี้ ดีกว่านะคะทุกคน ข้อ 4 ยาคุมกำเนิดทำให้อ้วน อ่ะเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ย บีมไปร้านเภสัชนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่ากินยาคุมแล้วเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะคะ แต่บางคนก็ไม่ได้อ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่คุยกับเภสัชเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็อยู่ที่ สารเคมีในร่างกายแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถูกกับยาคุมยี่ห้อไหนชนิดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเลือกแบรนด์เลือกยี่ห้อได้นะคะ โดยที่ปรึกษาเภสัชที่เราไปซื้อยาคุมนั้นๆนะคะ มันจะมียาคุมบางตัวค่ะ ก็คือ มันจะไปพอทานแล้วมันจะไปกักเก็บน้ำเข้าสู่ร่างกาย แต่ว่ามันน้ำมันก็เลยมันจะบวมน้ำแต่ว่ามันไม่ได้อ้วนจากไขมันในร่างกาย แต่ว่าจะเป็นเหมือนกับบวมน้ำซะมากกว่านะคะ ข้อ 5 ช่วยตัวเองบ่อยๆจะทำให้อวัยวะเพศเล็กลงฮะ มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ นี่เป็นเรื่องที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ ว่าช่วยตัวเองเนี่ยจะทำให้อวัยวะเพศเล็กลง อันนี้เรื่องนี้สำหรับคุณผู้ชายนะคะ มันมีความเชื่อนี้ด้วยเหรอบีมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ยนะคะ การช่วยตัวเองอ่ะมันไม่ได้ทำให้อวัยวะเพศเล็กลงนะคะ แถมมันยังดีด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยรู้ในเรื่องของจุดนะคะ จุดเสียวจุดอะไรของตัวเราเองนะแต่ก็ อย่าทำจนติดมือนะทุกคนเพราะว่ามันมีปัญหาที่ว่าผู้ชายบางคนเนี่ยช่วยตัวเองบ่อยจนเกินไปเนี่ยพอไปทำกับของจริงปุ๊บอ่ะมันไม่เสร็จแล้วมันก็ไม่ถึงจุดกลายเป็นว่าต้องมาช่วยตัวเองเหมือนเดิมนะคะเราต้องไปทดลองของจริงด้วยนะคะก็คือเราช่วยตัวเองเพื่อให้เรารู้ว่าจุดเสียวเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณไหนนะคะหรือบางคนเนี่ย ช่วงครั้งแรกอาจจะแบบเสร็จเร็วเงี้ย นะคะก็คือต้องช่วยตัวเองก่อนครั้งแรกนะคะแล้วก็พอไปใช้กับของจริงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ หลังมันจะทำให้เสร็จช้าลงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าผู้หญิงบางคนแบบอ่ะนาทีนึงเสร็จแล้วเหรอไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่า โดยมาตรฐานนะคะ ที่ผู้ชายควรเสร็จหลังจากที่เสียบเข้าไปแล้วเสร็จเนี่ยก็คือไม่เกิน5นาทีเสร็จเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าใครประมาณ2นาทีเสร็จเนี่ยอันนี้ถือว่าหลั่งเร็วนะคะทุกคนแล้วการช่วยตัวเองเนี่ยลดในเรื่องของลดช่วยในเรื่องลดความเครียดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้เราเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นแต่อย่าให้ไปรบกวนชีวิตประจำวันนะคะทุกคน ข้อ6จูบกันก็สามารถตั้งครรภ์ได้ฮะ มีความเชื่อนี้ด้วยเหรอข้อนี้อาจจะฟังดูตลกนะคะแต่มันมีคนเชื่อแบบนี้จริงๆมันมีคนเชื่อแบบนี้ด้วยเหรออาจจะเป็นแบบเด็กน้อยเพิ่งโตนะคะแล้วก็มีคนมาบอกเนี่ยก็แบบไม่รู้ด้วยความไม่รู้ก็เลยเชื่อแต่การตั้งครรภ์เกิดขึ้นจากการปฏิสนธิเท่านั้นค่ะ น้องๆที่เรียนสุขศึกษานะคะตอนนั้นที่บีมเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ แค่ บอกว่าเอาอวัยวะเพศของผู้ชายเสียบเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะแล้วมันก็จะเมื่อมีการหลั่งเข้าไปแล้วอสุจิจะเข้าไปปฏิสนธิทำให้เกิดการตั้งครรภ์เกิดเด็กขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราอายุน้อยเรานึกภาพไม่ออกเราไม่รู้เราก็คือเรียนตามตำราตามหนังสือและตามคำบอกของคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆที่กำลังเพิ่งจะโตนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เข้าถึงสื่ออะไรมากมายนะคะแต่สมัยเนี้ยคงไม่มีความเชื่อนี้แล้วอะนะคะเพราะสื่อมันเข้าถึงเด็กได้แบบว่าเร็วมากแล้วก็เยอะมากด้วยแต่ ข้อควรระวังของการจูบนะคะทุกคนสามารถแพร่เชื้อโรคบางชนิดได้นะคะเช่นโรคเริมหรือเชื้อแบคทีเรียอื่นๆนะคะดังนั้นถ้าจะจูบเนี่ยก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีแผลในปากหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นร้อนในเป็นอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการแบบนั้นนะคะก็หลีกเลี่ยงการจูบนะคะแล้วก็ พูดถึงในเรื่องของปากนะคะก็หลีกเลี่ยงที่จะเอาปากเนี่ยไปเลีย ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ เข้าใจกันนะว่าเลียอะไร ข้อ7ข้อสุดท้ายแล้วนะคะถ้าแฟนเรารักเราเขาจะไม่ใส่ถุงยาง ความเชื่อนี้นะคะอย่าไปเชื่อนะผิดนะทุกคนถ้าเกิดเขารักเรานะเขาต้องใส่ถุงยางเพราะว่าถุงยางเนี่ยมันเป็นการป้องกันโรคมันเป็นการป้องกันโรคความเชื่อนี้อันตรายมากเลยนะทุกคนเพราะความรักที่ดีต้องมากับความปลอดภัยคนที่เขารักเราเนี่ย ถ้ายังเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยนะคะเขาก็ต้องใส่ถุงยางก่อนนะคะอันดับแรกเลยนะคะกันท้องอันดับที่2กันเชื้อโรคเพราะเราไม่รู้เลยว่าฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาไปจิ้มใครมาบ้างนะคะแล้วก็ฝั่งผู้ชายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาเคยไปมีอะไรกับใครมาก่อนหรือเปล่าในระยะเวลา นานแค่ไหนระยะเวลาระยะห่างที่จะ มาเจอกับเรานะคะ ถ้าคู่ของคุณเนี่ยรักคุณจริงและเคารพคุณจริงเขาควรจะเข้าใจว่านะคะถุงยางเนี่ยไม่ได้แค่ป้องกันการตั้งครรภ์เท่านั้นนะคะแต่ว่ามันยังป้องกันในเรื่องของโรคเกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนใครเคยมีความเชื่อ ในเรื่องที่บีมกล่าวมาแล้วกันบ้างไหมคะ7ข้อนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อไหนที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดนะคะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้บีมนำข้อมูลดีๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแล้วก็บีมฝากนะคะอาหารเสริมสำหรับผู้ชายนะคะใครที่สนใจนะคะทักบีมมาได้นะคะที่ใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนะคะแล้วมาคุยกันค่ะ